วันนี้เป็นวันสัมภาษณ์ผู้ลงสมัครประธานคณะกรรมการสภานักเรียนและประธานคณะสีในกรณีพิเศษ ตามประกาศจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องการชี้แจงเพิ่มเติมปฏิทินการเลือกตั้ง ลำดับแรกนะครับ ขอให้น้องชี้แจงว่าลงสมัครอะไร หมายเลขใด พร้อมบอกประวัติความเป็นผู้นำด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ลงสมัครประธานคณะสีเอราวัณหมายเลขสองครับ ประวัติด้านการเป็นผู้นำของผมก็คือ เป็นหัวหน้าหมู่ลูกเสือตอนมต้นครับ และเป็นหัวหน้าลูกเสือกองพิเศษครับ และตอนนี้กำลังดำรงตำแหน่งหัวหน้าห้องอยู่ครับ
ทำไมน้องถึงเลือกที่จะลงสมัครประธานคณะสีครับ
เพราะผมเล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในคณะสีครับ เลยอยากที่จะมาแก้ไขตรงส่วนนั้นครับ และผมอยากหาประสบการณ์การทำงานให้กับตนเองครับ เพื่อพัฒนาตนเอง
น้องมีข้อดีอะไรที่ทำให้คนในสีต้องเลือกน้องครับ
มีความรับผิดชอบและความตรงต่อเวลาของผมครับ
ในฐานะที่น้องเป็นหนึ่งในผู้ลงสมัครนะคะ น้องมีมุมมองความคิดเห็นอย่างไรกับพี่สภาปีนี้คะ
ผมคิดว่าปีนี้มีการประสานงานหรือว่าแจ้งอะไรต่างๆที่กระชั้นชิดครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ผมเข้าใจครับ เพราะว่า เอ่อในเรื่องของโควิดครับ ซึ่งทำให้รูปแบบต่างๆต้องเปลี่ยนแปลงกระทันหันครับ
แล้วตั้งแต่น้องเข้ามาลงสมัคร น้องคิดว่าพี่สภาปีนี้มีข้อผิดพลาดอะไรที่ต้องได้รับการแก้ไขคะ
เป็นเรื่องระยะเวลาครับในการแจ้งประสานงานต่าง
ปัญหาในสีของน้องมีอะไรบ้างครับ
ๆ มีปัญหาขยะในห้องเรียนครับ
เราจะแก้ไขปัญหาไงครับ
อ่าทำตามนโยบายครับ
น้องครับ น้องก็น้องเป็นทั้งหัวหน้าห้องและเป็นทั้งประธานสีใช่ไหมครับแล้วน้องจะแบ่งงานกับกันยังไงครับ
ผมอ่าห้องผมมีหัวหน้าห้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับ ซึ่งคอยช่วยเหลืองานผมด้วยครับ
น้องได้รับประสบการณ์อะไรจากการเป็นหัวหน้ากองพิเศษลูกเสือบ้างครับ
ผมได้รับประสบการณ์การเป็นผู้นำครับ การตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆในค่ายลูกเสือครับ
และคิดว่ามันเอามาสามารถมาปรับใช้กับคณะสีได้เหรอครับ
คิดว่านำมาปรับใช้ได้แน่นอนครับ
อะไรบ้างครับ
เพราะว่าการที่จะตัดสินใจลงมือทำอะไรต่างๆครับ ต้องมีความมั่นใจ
น้องมีความมั่นใจมากพอแล้วเหรอครับ
ผมมีความมั่นใจครับ
น้องมองภาพคณะสีตัวเองไว้ยังไงบ้างครับ
ผมจะแก้ไขปัญหาต่างๆครับ แล้วก็พัฒนาคณะสีให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น โดยจะแก้ไขเรื่องปัญหาขยะในห้องเรียนก่อนครับ
น้องคิดว่าน้องมีข้อเสียอะไรบ้างครับในการทำงานนะครับ
ผมมีความไม่มั่นใจในตนเองอยู่ครับ
คิดว่าความมั่นใจความความไม่มั่นใจในตัวเองมีเป็นจะเป็นอุปสรรคในการทำงานกับคณะสีไหมครับ
ผมคิดว่าไม่เป็นครับ เพราะว่าการที่ผมลงสมัครประธานคณะสีเป็นก้าวแรกที่ทำให้ผมมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นครับ และผมจะพัฒนาตัวเองต่อไปครับ ไม่ให้มีผลกระทบต่องานอย่างแน่นอนครับ
จากที่น้องบอกว่าน้องเป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองใช่ไหมคะพี่อยากทราบว่าหากน้องค้นพบแล้วว่าตัวเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองน้อย แล้วน้องคิดว่ามันจะเป็นปัญหากับการทำงานในคณะสีไหมคะแล้วน้องมีวิธีการเรียกความมั่นใจหรือว่าแก้ไขตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ผมจะฝึกพูดให้มากขึ้นครับ ฝึกพูดต่อหน้าคนหมู่มาก อย่างเช่น มีงานนำเสนอในห้องเรียนครับ ผมก็จะอาสาไปเป็นคนนำเสนอหรือพิธีกรอะไรแบบนี้ครับ
ถ้าน้องได้รับเลือกเป็นประธานคณะสีแล้วอะครับแล้วน้องบอกว่าน้องเป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจแล้วมีคนมาพูดเนี่ยว่าน้องแบบไม่เหมาะเลยประธานสีคนนี้ไม่เหมาะที่จะเข้ามาเป็นประธานสีน้องจะทำยังไงครับจัดการกับตัวเองยังไงครับ
ผมจะรับฟังความคิดเห็นของเขาครับ แล้วนำจุดนั้นมาพัฒนาตนเองครับ
แล้วแล้วในการในช่วงระหว่างการเลือกตั้งหากน้องถูกเปรียบเทียบกับอีกเบอร์ว่าอีกเบอร์มีคุณสมบัติมากกว่า น้องจะรู้สึกยังไงและจะรับมือกับเหตุการณ์นั้นยังไงครับ
ผมจะรับฟังเขาครับ แล้วอ่าจะแสดงให้เขาเห็นครับ พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าผมมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นประธานครับ
น้องคิดว่าความสำเร็จของการลงแข่งขันอ่าในครั้งนี้อะครับคืออะไรเพราะอะไรครับ
ขอทวนคำถามอีกรอบนะครับ
น้องคิดว่าความสำเร็จนะครับในการที่น้องลงสมัครประธานคณะสีในครั้งนี้อะครับความสำเร็จที่น้องคาดหวังอะคืออะไรและเพราะอะไร
คือการที่ผมได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคณะสีเอราวัณครับ
ถ้าน้องไม่ชนะประธานคณะสีเนี่ย น้องยังมีใจที่จะพัฒนาคณะสีเอราวัณด้วยการมีส่วนร่วมไหมครับ
มีใจแน่นอนครับ ผมจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาคณะสีต่อไปครับ
น้องลองอธิบายคำว่าผู้นำที่ดีในมุมมองของน้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ผู้นำที่ดีในความคิดของผมคือมีความรับผิดชอบ ความตรงต่อเวลาและความเป็นผู้นำที่ดีครับ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยครับ
แล้วน้องเป็นผู้นำที่ดีหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่า ผมเป็นผู้นำที่ดีครับ ด้วยคุณสมบัติที่ผมกล่าวไป
แล้วประธานสีต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับที่จะมาเป็นประธานสี
ต้องมีความรับผิดชอบ ความตรงต่อเวลา ความซื่อตรงในการทำงานครับ
แล้วทราบไหมครับ
น้องมีครบเลยเหรอครับ
ผมคิดว่าผมมีคุณสมบัติส่วนหนึ่งในนั้นด้วยครับ
อะไรบ้างอะครับที่น้องไม่ครบไม่มี
เป็นความไม่มั่นใจในตนเองด้วยครับ
ประธานคณะสีของน้องตอนนี้ที่ดำรงตำแหน่งอยู่คือใครครับรู้ไหมครับ
พี่ต้นรักครับ
ชื่อจริงครับ
นาย จิรติกรบุญเจริญครับ
พี่อยากให้น้องลองอธิบายคำว่าความสามัคคีให้พี่ฟังหน่อยครับ
ความสามัคคีคือความร่วมมือร่วมใจของคนหมู่มากครับ ที่จะนำไปประยุกต์กับการทำงานหรือการทำสิ่งต่างๆได้ครับ
การที่น้องก้าวจากนักเรียนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยมาเป็นประธานคณะสีน้องคิดว่าระหว่างทางน้องได้เรียนรู้อะไรมาบ้างครับ
ขอทวนคำถามครับ
การที่น้องก้าวจากนักเรียนคนหนึ่งธรรมดานักเรียนธรรมดาคนหนึ่งไปเป็นประธานคณะสีระหว่างทางที่จากนักเรียนธรรมดาแล้วแบบทำงานนู่นนี่นั่นจนได้เป็นประธานคณะสีเนี่ยน้องคิดว่าน้องได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
ผมได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดในตัวเองครับ คือหนึ่งความไม่มั่นใจในตัวเองของผมครับ และผมได้พัฒนาให้ตนเองมีความมั่นใจมากขึ้นก้าวหนึ่งครับ
ในการทำงานเป็นหมู่คณะเนี่ยระหว่างการมีระบบการทำงานที่ดีกับมีคนที่ทำงานได้ดีเนี่ยน้องคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากันครับ
ที่สำคัญกว่าคือระบบครับ ถ้าเรามีระบบการทำงานที่ดี เราก็จะมีรากฐานที่มั่นคงแล้วครับ ซึ่งเราก็จะเลือกคนมาทำงานในระบบเราได้ครับ
สไตล์การทำงานของน้องคืออะไรครับ
คือวางแผนไว้ครับ แล้วทำตามแผนที่วางไว้
อ่าพี่ขอเสริมจากคำถามจากพี่ประธานคณะสีเอราวัณนะครับ เราบอกว่าเราเลือกระบบที่ดี ถ้าคนที่อยู่ในระบบไม่ปฏิบัติตามระบบที่เราวางไว้ เราจะมีมาตรการและมีวิธีการจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
ผมจะถามสาเหตุเขาครับว่าทำไมถึงไม่ทำตาม แล้วจะชี้แจงผลกระทบที่เขาไม่ทำตามข้อนั้นไว้ครับ
แล้วถ้าคนคนนั้นเขามองว่าระบบที่เรามองว่าดีที่เราวางรากฐานไว้มันเป็นระบบที่ไม่ดีและเป็นระบบที่เขารู้สึกว่ามันไม่โอเค
ครับ ผมก็จะถามความคิดเห็นเขาว่าว่าตรงไหนไม่ดีบ้างครับ แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นครับ
การที่น้องมาลงสมัครประธานคณะสีครับพี่อยากทราบมุมมองของน้องที่มีต่อประธานคณะสีครับ
ผมคิดว่าประธานคณะสีต้องมีความเป็นผู้นำครับ ความรับผิดชอบ และรับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนเพื่อนำไปปรับปรุงคณะสีของตนเองครับ
ความรับผิดชอบกับความตรงต่อเวลาน้องว่าไหนสำคัญกว่าครับเพราะอะไร
ต้องมีคุณ ความรับผิดชอบครับ
เพราะอะไรครับ
ว่าถ้าเรามีความรับผิดชอบมากพอเราก็จะรู้ว่าเราควรจะตรงต่อเวลา ควรจะทำสิ่งไหนก่อนสิ่งไหนทีหลังครับ
น้องคิดว่าอวัยวอวัยวะใดสำคัญที่สุดในการทำงานครับ
สำหรับผมผมคิดว่าใจครับ สมมุติเรามีใจในการทำสิ่งต่างๆ เราก็จะทำสิ่งนั้นได้เต็มที่และสุดความสามารถครับ
ตั้งแต่ที่น้องทำงานประธานสีมานะคะ น้องเป็นคนจัดแจงงานเองหรือว่าให้เพื่อนเป็นคนจัดแจงให้คะ
ผมกับเพื่อนเป็นคนช่วยกันจัดแจงด้วยครับ เพราะว่าผมยังไม่มีประสบการณ์ตรงนี้มาก
แล้วเราคิดว่าเรามีความพร้อมที่จะเป็นประธานคณะสีใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าผมมีความพร้อมครับ
แล้วถ้าคนภายในคณะสีมองว่าเราไม่มีความพร้อมในการที่จะเป็นประธานคณะสีเราจะมีวิธีการยังไงที่ อ่าทำให้เขามองเห็นแล้วก็เล็งเห็นว่าเรามีความพร้อมอะครับ
ครับ ผมจะกลับมามองตนเองก่อนครับว่าผมขาดส่วนไหนไปหรือไม่พร้อมสิ่งไหนครับ แล้วผมก็จะพัฒนาตนเองแล้วสร้างผลงานให้คนในคณะสีได้เห็นครับ
น้องจะรู้สึกยังไงครับถ้าน้องทำให้คนในคณะสีผิดหวัง
ผมจะรู้สึกผิดในตนเองมากครับ แล้วผมจะกล่าวคำขอโทษคนในคณะสีก่อนครับ แล้วจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีก
ถ้าน้องสูญเสียความมั่นใจน้องมีวิธีการเรียกความมั่นใจยังไงครับ
ผมจะนึกถึงความสำเร็จครับ ความสำเร็จทำให้ผมมีใจในการทำสิ่งต่างๆครับ
อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของน้องคืออะไรครับ
ความกลัวครับ
ยังไงครับ
ถ้าเรามีความกลัวเราก็จะไม่กล้าทำสิ่งนั้นๆครับ ซึ่งมันเป็นอุปสรรคที่ใหญ่สำหรับผม
สิ่งอะไรที่น้องกลัวมากที่สุดครับ ในการลงประธานสี
กลัวความผิดหวังครับ
แล้วน้องจะมีวิธีการจัดการกับความกลัวยังไงครับ
ผมจะก้าวข้ามความกลัวครับ ผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาครับ ซึ่งผมสามารถก้าวข้ามสิ่งนั้นได้ครับ
คนที่ละเอียดแต่ช้ากับคนที่เร็วแต่ไม่รอบคอบเป็นน้องน้องจะเลือกแบบไหนคะ
คนที่ละเอียดแต่ช้าครับ เพราะว่า
ทำไมคะ
ผมคิดว่าการทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความละเอียดต้องมาก่อนครับ
แล้วจะทำยังไงครับเมื่อ
อ่า
น้องจะต้องทำงานกับคนที่ไม่รู้จักครับหรือว่าน้องไม่ชอบอะครับ
ผมจะ ไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับงานครับ ใช่ครับ ผมสามารถทำงานกับคนหมู่มากได้
ถ้าให้น้องเลือกระหว่างคนดีกับคนเก่งน้องจะเลือกอะไรและเพราะอะไรคะ
ผมเลือกคนดีครับ ผมคิดว่าคนดี สามารถทำอะไรต่างๆกับคนหมู่มากได้ดีกว่าคนเก่งครับ
สุดท้ายนี้พี่อยากให้น้องฝากอะไรถึงพี่ๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วก็นักเรียนโรงเรียนนครสวรรค์หน่อยครับ
ครับ ก็ขอฝากเอราวัณเบอร์สองด้วยนะครับ ถ้าผมได้เป็นประธานคณะสี ผมจะสัญญาว่าผมจะตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถ และจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนครับ เข้าคูหากาเบอร์สองครับ